รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่ชื่นชอบการดูดวงเป็นอย่างมาก เป็นรายการที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมทุกท่านควรฟังคำแนะนำต่อไปนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักในลำดับต่อไป
ค่ะทีนี้นกแก้วก็ได้จับออกมาทั้งหมด3กองด้วยกันแล้วนะคะเดี๋ยวนกแก้วจะให้ทุกคนเนี่ยแบบเลือกเอานะคะว่าอยากจะเล่นกองไหนนะคะแบบให้คิดหรือว่าให้เลือกเอาอะตามไพ่ที่นกแก้วเปิดมาประจำกองละกัน1ใบละกันนะคะ อ่ะกองแรกนะคะได้ไพ่ Strength กองที่2ได้ไพ่สีถ้วย และกองที่3ได้ไพ่2ไม้นะคะอ่ะเลือกเอาละกันว่าเราอยากจะเลือกเอากองไหนเป็นกองของเรานะคะใบแรกก็คือ Strength กองที่2ก็คือสีถ้วยและกองที่3ก็คือ2ไม้หลังจากที่เลือกได้แล้วเราก็เริ่มไปอ่านกองแรกเลยค่ะ ค่ะและหลังจากที่นกแก้วได้เปิดไพ่ออกมาแล้วซึ่งนกแก้วเนี่ยได้เอาไพ่พระพิฆเนศสีแดงนะคะเป็น3ใบเนี่ยเป็นคำแนะนำสำหรับความสัมพันธ์แบบแยกๆนะ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นดูว่าตัวคุณเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับเขายังไงตัวคุณค่อนข้างที่จะแอบชอบเขาเนี่ยอยู่ในใจลึกๆแทบจะไม่ค่อยแสดงออกนะคะในเรื่องของคำพูดหรือไม่ได้แสดงออกแบบโจ่งแจ้งแต่คุณจะค่อยๆทำดีให้กับเขาทีละเล็กทีละน้อยพยายามทำตัวให้เป็นประโยชน์เวลาเขาต้องการใครสักคนหนึ่งในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ฟังที่ดีคุณก็จะเหมือนแบบเสนอตัวนะคะเข้าไปให้เขารู้ตัวว่าเราเนี่ยใจดีกับเขาช่วยงานเขาแต่ไอการที่คุณทำแบบนี้มันไม่ได้ทำให้เขารู้ว่าคุณเนี่ยชอบเขาในแบบชู้สาวค่ะ เขาเนี่ยรับรู้ว่าคุณเนี่ย มีใจให้กับเขาในรูปแบบเพื่อนร่วมงานเพื่อนทั่วไปมิตรภาพที่ดีเท่านั้นเองนะคะสังเกตจากไพ่ The Wheel of Fortune นะคะที่คืออยู่ในตำแหน่งบทสรุปเนี่ยมันแปลว่าเขาเนี่ยมองว่าเรามีความสัมพันธ์ให้กับเขาเนี่ยในเชิงผลประโยชน์มิตรภาพที่ดีช่วยเขาช่วยเราช่วยกันพึ่งพาอาศัยกันค่ะตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับเรื่องงานเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องทั่วไปเลยนะคะแต่ไม่ได้จริงจังเรื่องความรักความรักของผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ที่คุณกำลังให้ความสนใจอยู่ยังไม่ได้มองคุณในรูปแบบชู้สาวเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าคุณเนี่ยมีใจให้กับเขาเกินคำว่าเพื่อนมิตรภาพนะคะมองว่า คุณควรที่จะพยายามมากกว่านี้หรือแสดงออกแบบจริงจังมากกว่านี้ดีกว่าส่วนในคำแนะนำของไพ่3ใบเนี่ยที่บอกมี9เหรียญ6ดาบแล้วก็เด็กดาบนะคะบอกว่าถ้าคุณเนี่ยมีใจให้กับเขาและอยากจะให้เขารับรู้ถึง สิ่งที่เราเนี่ยพยายามทำอยู่ให้เราเนี่ยบอกเข้าไปดีกว่าซึ่งตัวคุณเองเนี่ยก็มีความกลัวอยู่ในใจกลัวในเรื่องของถ้าบอกไปฉันจะอกหักหรือเปล่าถ้าบอกไปแล้วฉันจะไม่สมหวังหรือเปล่าการที่คุณบอกไปแล้วไม่ว่าคุณจะสมหวังหรือไม่สมหวังต้องบอกกันเลยว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยโล่งอกมากขึ้นแล้วเขาจะหายไปไหมไม่หายไปนะคะเพราะสิ่งที่คุณทำอยู่ให้กับเขามาตลอดเวลามันจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ยังจะคงอยู่ตรงเนี้ยอยู่ช่วยเหลือกันและกันต่อไปเขาจะไม่ได้หายไปแม้ว่าเขาจะรู้แล้วว่าคุณชอบเขายังไงก็ตามแต่คุณกับเขาอาจจะได้คุยกันได้เคลียร์กันว่า เขาเนี่ยอยากจะพัฒนากับเราไหมหรืออยากจะเป็นยังไงต่อไปในส่วนตรงเนี้ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหรืออยู่ที่ความสามารถของคุณมากกว่านะคะว่าคุณเนี่ย จะพยายามทำให้ตนเองเป็นที่ชื่นชอบเขาได้หรือไม่แต่ว่าต้องแยกกันนิดนึงว่าความดีกับความรักมันคนละเรื่องกันคุณจะบอกว่าฉันทำดีกับเขามาตลอดทำไมเขาถึงไม่ชอบฉันเลยล่ะ ก็อย่างที่นกแก้วบอกไปข้างต้นเขาเข้าใจว่าเราทำด้วยเพราะมิตรภาพทำด้วยใจแบบฉันรักเพื่อนอ่ะฉันเลยทำให้เพื่อนก็เลยไม่ได้มองเราในเชิงชู้สาวเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำว่าจะเป็นคำตอบที่เป็นกำลังใจให้กับคุณในการที่กล้าจะแสดงความรู้สึกของตัวเองต่อคนคนนั้นนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะนกแก้วเอาไพ่พระพิฆเนศนะคะ3ใบเป็นคำแนะนำนะคะอันนี้ก็จะดูกันที่ว่าคำแนะนำในตอนท้ายจะเป็นยังไงซึ่งกองนี้เป็นกองที่ได้ไพ่4ถ้วยตั้งแต่แรกเลย ส่วนคำตอบก็คือว่าเขาน่ะรู้ว่าคุณชอบเขาแล้วก็รู้ว่าคุณมีใจให้กับเขา เพราะว่าการกระทำของคุณคำพูดคำจาของคุณที่มีต่อเขามันค่อนข้างแสดงออกชัดเจนและตัวเขาเนี่ยก็เป็นคนที่เซนแรงค่ะ แต่ว่าคนที่คุณชอบอยู่มีใจอยู่เนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงเป็นพวกชอบเก็บตัวแล้วก็เป็นคนที่กลัวในเรื่องของการมีความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือว่าการมีความรักครั้งใหม่อยู่เพราะในอดีตเขาอาจจะเจอเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับความรักมานะคะก็เลยยังไม่กล้าที่จะออกจาก safe zone ของตัวเองเท่าไหร่ส่วนความคิดของเขาที่มีต่อคุณถามว่าเขาสนใจคุณไหมเขาสนใจคุณค่ะเขามีความสนใจในตัวคุณลึกๆแล้วแต่ทีเนี้ยนกแก้วสงสัยนิดนึงเพราะมันมีไพ่สี่ไม้ที่อยู่ข้างๆตำแหน่งของเขามันทำให้นกแก้วสงสัยว่าตัวที่คุณชอบอยู่นั้นตัวของคนที่คุณชอบอยู่นั้นเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าคุณชอบเขาเพราะว่าตัวบุคลิกของเขาแต่มันเหมือนตัวเขาเนี่ยมีพันธะอยู่ถ้าไม่เป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคเก็บตัวเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวก็ต้องเป็นคนมีครอบครัวแล้วมันจะมีแค่2กรณีที่เขาไม่กล้าออกจาก safe zone ของตัวเองเพื่อมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณทั้งๆที่ตัวเขาเองก็สนใจคุณอยู่แล้วก็รู้ด้วยว่าคุณชอบเขามากความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างดีคบกันแล้วหรือว่าอยู่ร่วมกันอะไรเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์มีความสุขเพราะว่า ต่างคนต่างมี passion เหมือนกัน มีมุมมองไปในทิศทางเดียวกันค่อนข้างดีเลย ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองหรือเรื่องธุรกิจ หรือเรื่องที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ยิ่งจะเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย และบางคนนะคะ บางคู่อาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบการออกไปท่องโลก การออกไปเที่ยวเหมือนกัน ก็เลยทำให้มี passion คล้ายกันเยอะมาก 4 ใน 10อะที่พูดขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็คือแบบตรงกันไปแล้ว 4 อย่างประมาณเนี้ยค่ะ ส่วนคำแนะนำนะคะ 3 ใบก็จะมีแปดถ้วย The World 10 ไม้คำแนะนำของไพ่บอกว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณสองคนค่อนข้างเป็นไปได้ยากมาก ๆเลยนะคะ การที่จะออกจากโซนตรงนี้เพื่อไปอีกก้าวหนึ่งของความสัมพันธ์ มันค่อนข้างมีกำแพง อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอยค่อนข้างเยอะ หรือคุณกับเขาอาจจะต้องคุยกันว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี ถ้าต่างคนต่างมีใจให้กับกัน มีความอยากจะพัฒนาไปทิศทางเดียวกัน ก็น่าจะคุยกันให้รู้เรื่องว่าเขาจะจัดการตัวเองยังไงในเมื่อตัวเราเองค่อนข้างพร้อม ต้องบอกเลยว่าคนที่เลือกกองนี้ค่อนข้างพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่ชอบมากๆเลยนะคะ แต่มันติดอยู่แค่ตัวของคนที่เราชอบแค่นั้นเอง มันอยู่ที่ว่าเราจะอดทนรอได้ไหม เราจะช่วยเขาในเรื่องของการออกจาก safe zone ของเขาได้ไหม ออกจากกำแพงของเขาได้ไหม ถ้าเกิดเราเต็มใจที่จะช่วยเขา มันก็สามารถที่จะพัฒนาไปข้างหน้าด้วยกันได้ แต่ว่าอาจจะลำบากเท่านั้นเอง เพราะมันได้ 10 ไม้อยู่ 10 ไม้มันแปลว่ายาก ยากเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ได้นะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะมีความอดทนได้แค่ไหน ถ้าเรามีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจมาก ความสัมพันธ์เนี่ยก็จะพัฒนาไปได้ยาวๆ แล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จได้สักวันหนึ่งในอนาคตค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะไพ่2ไม้นะคะ เรามาดูกันซิว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ตลกโปกฮาเป็นคนที่มีความเฮฮาพยายามทำให้คนที่คุณชอบอ่ะค่อนข้างรู้สึกดี เข้าไปหาเขาแบบอย่างมิตรภาพนะคะ พยายามเล่นมุกทำให้เขาแบบหายเครียด เวลาเขาเจอเรื่องเครียดๆอะไรเราก็พยายามที่จะทำให้เขาเนี่ยมีความสุข แม้ว่าตัวเราเองเนี่ยก็ค่อนข้างเครียดแล้วมีความทุกข์ไม่ต่างกันกับเขานะคะแต่คุณจะค่อนข้างเก็บกดข้างในอยู่เหมือนกันไม่ค่อยอยากแสดงออกอะไรเพราะอยากให้คนที่เราชอบมีความสุข ส่วนคนที่เราชอบนะคะ ถามว่าเขารู้ไหมว่าเราชอบเขา บอกเลยว่าตัวเขาเนี่ย70-30 70 ก็คือรู้สึกว่าชอบเราหรือเปล่าวะมีความสงสัยแต่อีก 30% เขาแบบว่าหรือเราคิดไปเองเป็นแบบกึ่งๆหน่อย เหมือนจะรู้ว่าชอบแต่ไม่มั่นใจว่าชอบ 100% อะไรประมาณนี้แต่ได้มีความสังเกตนะเขาสังเกตเราอยู่ เหมือนจะรู้อยู่ แต่ก็คือยังหยั่งเชิงไว้อยู่ แต่ถามว่าเขามีความสนใจไหม ตัวเขาเองก็มีความสนใจเราค่ะ เป็นความรู้สึกแบบว่ารู้สึกดีทุกครั้งที่ได้คุยกับเรา เวลาได้ระบายอะไรร่วมกัน เขารู้สึกว่าเราปลอบใจเขาได้ดีนะคะทำให้มีความรู้สึกดีๆ เกิดขึ้นในใจเขาเช่นเดียวกัน แต่ตัวเขาเองก็เก็บมันไว้ในข้างใน เพราะว่าเขากลัวว่าไอ้ 30% ที่เขาแบบกังวลใจว่าหรือเขาคิดไปเองเนี่ยมันจะทำให้เขาเจ็บหรือว่าเสียเราไป อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ เพราะว่ามันรู้มีความผูกพันมีความ อะไรค่อนข้างเยอะผ่านอะไรมาด้วยกันอาจจะบางคนอาจจะเป็น friend zone หรือบางคนอาจจะเข้าหามาอย่างมิตรมาก่อน คือเหมือนเราเข้าไปหาเขาแบบมิตรภาพแบบเพื่อน แล้วความรู้สึกของเราอ่ะมันเริ่มก่อตัวขึ้นในแบบว่าฉันเริ่มชอบเธอ มันก็เลยทำให้ต่างคนต่างกลัวที่จะเสียเพื่อน ถ้าเกิดสารภาพรักออกไปแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด หรือความสัมพันธ์อาจจะทำให้เราฉาและเราเสียเพื่อนคนคนนี้ไป บางคนมันมีความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันแล้วมันมีความสุขมากมันมีความสุขมากจนกลัวว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเป็นแฟนกันแล้ววันหนึ่งมันเลิกกันอะเราอาจจะเสียเพื่อนดีๆแบบนี้ไป ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับกระสับกระส่าย หรือเวลาคิดถึงผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้คนที่เราชอบเนี่ยรู้สึกว่าเราจะมีความกังวลใจกังวลกระวายใจ เป็นคนที่เป็นห่วงเป็นใยกันและกัน ถ้าเรารู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ไปเจอปัญหา เป็นคนที่เจอเรื่องราวไม่ดีมา เราก็จะมีความเป็นห่วงและเป็นคนที่กังวลกระวายใจแทน มีส่วนร่วมกับทุกเหตุการณ์ในชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งเสมอ ตัวเขาเองก็มีส่วนร่วมในชีวิตของเราค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดถามว่าแนะนำว่าให้ไปสารภาพรักดีไหม โอเค ได้ไพ่10เหรียญ7เหรียญแล้วก็เด็กไม้ สารภาพรักได้นะคะ สารภาพรักค่อนข้างดี บางคนอาจจะสนิทกันถึงขั้นแบบไปเล่นบ้านใครบ้านมัน เจอหน้าพ่อแม่กันและกันได้ ดูเหมือนว่าผู้ใหญ่ของต่างฝ่ายเนี่ยค่อนข้างเอ็นดูคุณเอ็นดูเขาด้วย ถ้าวันหนึ่งคบกันผู้ใหญ่จะกีดกันไหมไม่นะ เพราะผู้ใหญ่เนี่ยต่างคนต่างเอ็นดูกันและกันเลยค่อนข้างน่ารักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดี แต่อยากให้เราเนี่ยกล้ามาหน่อยกล้าที่จะสารภาพรักหน่อยอะไรประมาณนี้ ไม่ต้องกลัวที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันแตกแยก เพราะว่าเหตุการณ์รอบข้าง คนรอบข้างคนรอบตัวค่อนข้างที่จะเห็นด้วยกับการที่คุณสองคนจะคบกัน เพราะทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเฮฮาปาร์ตี้แชร์สุขร่วมทุกข์กันมาเยอะเลยนะคะ แค่เปลี่ยนสถานะกันนิดหน่อย แต่ความสัมพันธ์อาจจะเหมือนเดิมแค่นั้นค่ะ อาจจะแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากขึ้นสถานะกันอันนี้ก็ได้นะคะ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันผูกพันเกินคำว่าเพื่อนไปนานแล้ว แค่ยังไม่กล้าที่จะพูดออกไปตรงๆเท่านั้นเอง ก็หวังว่ากองนี้จะเป็นกำลังใจให้กับใครที่ไม่กล้าสารภาพรักได้กล้าสารภาพรักออกไปนะคะ ค่ะ หลังจากที่ดูคลิปของนกแก้วแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนกแก้วในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักหานกแก้วได้ที่เพจนี้เลยค่ะ วันนี้นกแก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ